วันนี้จะพามาแกงหน่อไม้นะคะ เริ่มแกงใส่ยะนางหน่อไม้ ฟักทอง แล้วก็เรามันก็มีพริกก็พริกใส่ พริกใส่ เห็ดใส่ ใส่เห็ดด้วย เขาเรียกแกงเปิดค่ะ ถ้ามีบวบก็ใส่บวบไป แล้วก็ใบมะกรูดตามด้วยใบมะกรูด ฟักทองยอดฟักทอง พริกอ่อน น้ำกำลังเริ่มเดือดแล้ว แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ที่โขกตะไคร้หัวหอม ตะไคร้ที่ไม่โขกเราก็ทุบ เราก็ตัดให้เป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาลงไป คนให้เข้ากัน รอให้เขาเดือดสักหน่อย เราก็ปรุงรส เขาเรียกแกงเปิดค่ะ วันหยุดทำกิน เริ่มเดือดแล้ว พอเริ่มเดือดเราก็ใส่ปลาร้านิดนึง ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบค่ะ นี่ไม่ใส่มาก แล้วก็เติมด้วยเกลือค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลา ไม่ชอบใส่น้ำปลา แต่คนชอบก็ใส่เกลือ เกลือกับน้ำปลาก็จะประมาณรสชาติก็เหมือนกัน ปล่อยเขาเดือดอีกสักพักนึง พอเรารู้ว่าผักเราเริ่มสุก เราดูว่าฟักทองสุกไหม หน่อไม้สุกไหม พริกสุกไหม อะไรสุกไหม เราก็ใส่ข้าวที่เราแช่นะ ข้าวเหนียวหรือข้าวที่เราแช่แล้วก็ลงใส่ จะเป็นข้าวที่ทำให้น้ำมันอร่อย น้ำเข้มข้น ตามด้วยเกลือ เราก็จะเดือดแล้ว เดี๋ยวก็ตักได้แล้ว เริ่มเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่งให้เขาเดือดสักพักหนึ่ง ฟักทองก็จะสุกอะไรก็สุกเราก็ตามด้วยใบแมงลัก ถ้ามีชะอมก็ดีนะคะชะอมใบแมงลัก เนี่ยใบชะอมใบแมงลัก เราก็ใส่แมงลัก น่าทานจังเลย วันนี้วันหยุดก็ทำ ทานเอง ซื้อมากก็ของก็แพงซื้อมาแล้วก็มาทำเอง ทานได้สองเวลา ชิมรสชาติก่อน ใส่เกลือนิดนึง ฟักทองก็เริ่มสุกแล้ว พริกก็สุกแล้ว โอ้น่าทานกินข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ตามด้วยใบแมงลัก รสชาติกลมกล่อม ชอบใครชอบมันค่ะบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบ แกงเปลือกบ้านเรา รสชาติอร่อย ชิมอีกรอบ โอ้ ข้าวสวยร้อนๆ